ยังอยู่ในช่วงของฤดูหนาวนะคะที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาจากประเทศจีนเป็นระลอกนะคะในระลอกนี้ค่ะวันนี้ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นแต่ว่ามีการคาดการณ์ว่าในช่วง 25 ถึง 28 มกราคมนี้นะคะจะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งที่แผ่ลงมาปกคลุมอย่างวันนี้เองนะคะในพื้นที่ภาคเหนือค่ะไปที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะคะเกิดปรากฏการณ์เหมยขาบขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากอุณหภูมิยอดหญ้าติดลบ1องศาเซลเซียสนะคะเช่นเดียวกับที่จังหวัดเลยค่ะพาไปดูกัน
ใครมันจะไปคิดล่ะครับว่าเดือนมกราคมในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ อากาศมันจะเย็นลงขนาดนี้ครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าปีนี้หนาวกว่าปีที่ผ่านๆมามากเลยครับ
เมื่อไรที่มองฟ้าไกลเมื่อว่าย้อนมองกลับไปในวันที่มีสองเรา จำได้ไหมฉันดีเหลือเกิน
และความหนาวแบบนี้นี่แหละครับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปปักสมอก่อไฟ
ยังคงคิดเธอ นาที อ้อมกอดที่เราให้ไว้ ยังเก็บเอาไว้ทุกเรื่องราวแม้วันนี้ไม่เหมือนเดิมแต่ฝนจะโปรยปลายหนาวสักเท่าไหร
ในแบบฉบับชาวแคมป์อย่างเรา ในครั้งนี้ กับที่นี่เขาหลังเต่า อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ฉันยังรอคอยเพียงแต่เธอเธอเท่านั้นเพราะเวลาจะพาให้ย้อนมาอีกครั้งวันที่ฉันต้องเสียใจเมื่อก่อนนั้นฉันมีเธอมีเธอคอยจับมือฉันเอาไว้และวันนี้ก็เหมือนกันขอได้ไหมเธอเมื่อคู่นั้นจับฉันไว้
เราเดินทางมาที่อำเภอแม่แตงอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะไป คือมันมีอีกสถานที่หนึ่งเนี่ยคือจะบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าช่วงนี้คือมันเป็นช่วงที่อากาศเริ่มหนาวขึ้นมา เขาบอกว่าคือมันหนาวเพิ่มขึ้นอีกแหละเพราะว่าตอนนี้มันเดือนมกราคมมันจะกลางเดือนแล้วฮะแล้วก็เราก็เลยเลือกที่จะไปที่ สถานที่แห่งนี้ดอยหลังเต่าครับเอาว่าจะเป็นยังไง ไปดูนะครับ คือตอนนี้ของมันร่วงหัวมันจะร่วง เชือกมันน่าจะขาด ต้องทำแบบ โอ้ดีนะกูคล้องไว้อะ เราก็มาถึงแล้วที่เขาหลังเต่าที่เราจะมาแคมปิ้งกันในวันนี้ฮะ ซึ่งตอนนี้คือด้วยที่ว่ามันอยู่ช่วงเดือน มกราคมก็คือประมาณกลางๆเดือนละ แต่ว่าช่วงเนี้ยอย่างที่บอกไปครับว่าอากาศอ่ะมันเย็นลง ก็เลยเราก็เลยมาตั้งแคมป์กันแล้วก็มาเจอสถานที่หนึ่งฮะนั่นก็คือเขาหลังเต่า เนี่ยตรงนี้คือไม่มีใครเลย ก็คือมันน่าจะหมดช่วงของชาวแคมป์แล้วมั้ง กูก็แคมป์อยู่คนเดียวเลยตอนนี้ เฮ้ยแต่บรรยากาศดีนะแต่ว่าที่ทางขึ้นอะ <laughs> รถมันขึ้นไปไม่ได้มันก็เลยต้องขนของขึ้นไป โอ้สุดยอด เดี๋ยวกินน้ำหน่อย โอ้ย เนี่ยให้ดูข้างหลัง เนี่ยนี่คือทางขึ้นไป
แต่พอถามเจ้าของแล้วเขาบอกว่าจะเข้ามาประมาณบ่าย 2เขาว่าอย่างนี้
อ๋อ เออ
แต่เขาบอกว่าจะเลือกกลางไหนก็กลางได้เลยเต็มที่
อือฮึ
แต่เขาแนะนำให้เป็นข้างบนอ่ะมันจะบรรยากาศดีกว่าแนะนำอย่างนี้
อ๋อ
แต่ขึ้นข้างบนไปดูข้างบนแล้วก็สวยวิวมันดูโปร่งๆนี่ภูเขาเยอะอะไรอย่างนี้
เออ อ่า ตอนนี้คือ รถมันไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้ฮะจุดกางเต็นท์แล้วก็เราต้องขนของเดินขึ้นไป นี่ แล้วขึ้นไปสูงๆอ่ะ เออ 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 พี่โรมครับทำไมถึงชื่อดอยหลังเต่าดอยหลังเต่า
พอดีไอ้ยอดดอยตรงนี้คือผมดูเริ่มคล้ายๆไอ้หลังเต่านะก็เลยคิดว่าก็ตั้งชื่อตรงนี้น่าจะดีเนาะ
ครับ ครับ แล้วเปิดมานานยังครับพี่
น่าจะ เปิดได้ประมาณสัก3-4 ปีละ
3-4 ปี
ประมาณน่าจะประมาณ4 ปีเนาะ4ปี
ครับ
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ คนไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าผมไม่ได้โปรโมทเนาะ
ถ้าอย่างที่นี่เนี่ยพี่มันอยู่ที่ไหน
ตรงนี้ก็อยู่ในเขตตำบลเมืองก่ายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ครับถ้าจากเชียงใหม่อ่ะเดินทางมานี่ใช้เวลาประมาณกี่นาทีอ่ะ
ประมาณชั่วโมงกว่านิดๆนะ
อ๋อ
ประมาณชั่วโมงกว่านิดๆถ้าเราชะนำทางหน่อยก็สักประมาณ1
ชั่วโมง
ชั่วโมงเนาะ
หนึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวก็ถึงอ๋อเอางี้ขับมาทางแม่แตง
1 ชั่วโมงครับก็น่าจะถึง ใช่ใช่ถนนสายเชียงใหม่ไปเนาะ
ครับเอาง่ายๆก็คือมาทางดอยม่อนเงาะ
ใช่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 
เชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะรู้จัก
ดอยมันก็อยู่ตรงนี้ไง
เอานี่เหรอ
ที่เราเห็นใช่ใช่ยอดเลยอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็คือใกล้ๆ
ใกล้ๆครับใกล้
ครับถ้าอย่างที่นี่นะมีบริการอะไรบ้างครับพี่
ๆเป็นลานกางเต็นท์เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นลานกางเต็นท์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะนำอุปกรณ์ทุกอย่างมาเองเนาะ
ครับผม
ก็จะมี ตอนนี้ก็จะเปิดไอ้ที่พัก
ครับ
ก็จะเริ่มทำมาละ
อ่า
ก็สามารถมานอนได้เนาะ
ครับโดยรวมก็คือมีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็มีที่พักแบบก็คือมาพักแบบโฮมสเตย์
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ราคาพี่กางเต็นท์นี่เท่าไหร่
อ๋อการเต็นท์ก็เก็บคนละ150เนาะ
150 บาท
ที่พักก็คืนละ2,000
คือละ2,000ก็คือมีอาหารเช้าให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
มีอาหารเช้าแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก
ใช่ใช่
ถ้าอย่างลานกางเต็นท์เนี่ยพี่มีห้องน้ำไหม
ห้องน้ำมีแต่ว่าห้องน้ำอยากอยู่ไกลหน่อยห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
มีกัน ห้องน้ำอยู่ข้างล่างก็ต้องเดินลงไปนิดนึงครับผมและนี่ฮะก็คือดอยหลังเต่ากับพี
ใช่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  อุดม่
อุดม
ครับผม
นะครับก็บรรยากาศคือบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นบรรยากาศแบบ360องศาดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เรายืนอยู่บนเนินดอยที่เหมือนหลังเต่า
ครับผม ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือบรรยากาศก็คือจะเห็นแล้วก็ตอนเช้าเห็นพี่อุดมบอกว่า มีทะเลหมอก
ใช่ใช่ใช่ทะเลหมอกจะขึ้นฝั่งข้างหลังเนาะ
นี่ด้านนี้เลย
ใช่ใช่
ก็คือจะมีระเบียงอันนี้คือใครที่แบบอยากจะมาสัมผัสเขาเรียกว่าทะเลหมอก ที่ภาคเหนือมาที่นี่ได้ครับเขาหลังเต่าม่อนเงาะครับผม
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาล้างผักครับ
วันนี้เราทำอะไรกันกินครับ
ไม่รู้ครับ
น่าจะเป็นต้มยำ จากเครื่องปรุงหลายๆอย่างเลยจะเป็นต้มยำคิดว่านะ
ขาไก่ขาไก่
ทุกอย่าง
ต้มขาไก่หรือเปล่าไม่รู้อีอ่ะ
นี้เราทำ ต้มไก่แบบแซ่บๆเพราะว่า จากที่ผ่านมาเนี่ย เราจะชาบูกันตลอด มันน่าเบื่อ เราก็เลยวันนี้เราก็เลยมาต้มแซ่บกินกัน อร่อยอร่อย ท้าอากาศหนาวแบบร้อนๆหม้อไฟอย่างนี้
ครับ
ไงบ้างครับ
ก็ หนาว
เข้ามาลูกเข้ามาลูกกระหม่อมบางลูกเดี๋ยวไม่สบาย
ก็หนาวครับอุ๊ยเหี้ย ก็หนาวนิดหน่อยครับไม่หนาวมากอากาศกำลังดี แต่ตอนเช้าๆที่มามันร้อนช่วงบ่ายๆตอนนี้แรกคิดว่าคนมาไม่เยอะแต่จริงๆมาเยอะกว่านี้ครับเพราะแต่ตอนนี้เราอยู่บริเวณที่คนไม่ค่อยมีเขาอยู่กันอยู่ข้างหลังๆหน่อยข้างล่าง
อากาศเย็นครับ แล้วก็หนาว
พอดเดิมพอดเดิม
รูปเดิมเป๊ะ
พอดเดิม
ครับ อิ่มครับ อิ่มข้าวเพิ่งกินข้าวกันไปครับ ก็ ตอนนี้ก็
เฮ้ยเบาเสียงหน่อยครับ
บริเวณรอบๆก็
เบาเสียงเดี๋ยวลิขสิทธิ์
เงียบดีครับ
เออ
ไม่ค่อยมีคนมาอยู่แถวนี้สักเท่าไหร่
เออ
ติดอย่างเดียวครับ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เป็นหวัด ตอนนี้อยู่ไอเขาหลังเต่าครับ ที่แม่แตงครับ
แล้วถามไอ้ตูนนู่นไอ้ตูนจะตอบแทนเขาทุกอย่างเลยมันรู้หมดมันรู้ใจ
เออ
หนาวครับ หนาวมากวันนี้ หนาวมากๆ เย็นมาก ตอนนี้ 16 องศาครับ โคตรเย็น
ตอนนี้ก็ 16 องศาที่เขาหลังเต่า หลังจากที่กินข้าวอะไรเรียบร้อยก็ตอนนี้ ก็จะมีแบบ ก็คือเอาตัวคือตอนนี้ทุกคนเน่ย เป็นหวัดกันทุกคนครับ แล้วที่นี่เขาบอกว่าช่วงดึกๆต่ำสุดอยู่ที่ 9 องศา เรามารอดูนะครับว่า เราจะอยู่ถึงกันหรือเปล่า เช้าวันที่2ฮะกับที่นี่ครับเขาหลังเต่าแม่แตงเชียงใหม่ก็บรรยากาศก็ตอนนี้น่าเหลือประมาณ13มั้งอากาศเย็นฮะแล้วก็ด้านหลังก็มีทะเลหมอกก็นี่ก็เป็นอีกน่าจะเป็นอีกหนึ่งครับสถานที่ที่เป็นตัวเลือกครับเพื่อมากางเต็นท์ถามว่ามาที่นี่คุ้มไหมคุ้มครับกับบรรยากาศทะเลหมอก ที่ อลังการแบบนี้ฮะ